ที่ไหนมีมั่งอะแถบจันทร์นี่ไม่มีแล้ว เนี่ย พ่อเอาไปเลี่ยมให้ที่บางเลน
ครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมพี่ชายอีกคนหนึ่งนะครับ ที่บ้านใหม่ครับ อันนี้ก็ เป็น พระสมเด็จนะครับ อ๋อผิดนะครับพูดผิดขออภัย อันนี้คือ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับรุ่นหนึ่งนะครับ ของ พี่ชายอีกคนหนึ่งนะครับแกได้มา จากบ้านนะครับ จากเขต ใกล้ๆบ้านนะครับแถว นครปฐมนะครับ นะครับได้รับหลวงพ่อ วัดบ้านแหลมมานะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ก็อยู่ใกล้กันนะครับกับวัดหลวงพ่อวัดแหลมนะครับ วันนี้ ก็ได้มาทำคลิปนะครับ ลงให้ เพื่อนๆนะครับ ได้ชมกันนะครับ ฝนตกนะครับวันนี้ฝนตกหนักนะครับ รอเวลานี้มานานแล้วนะครับจะมาทำคลิป พระเครื่องนะครับ ลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็พูดไว้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ได้ เวลาและจังหวะนะครับ มาทำให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็เป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ สมุทร อะไรครับสมุทรสงครามสาคร ขออภัยนะครับเดี๋ยว ผมก็ <laughs> วันนี้ก็มาทำ แบบลูกทุ่งเลยนะครับ เป็นพื้นที่บ้านกำลังก่อสร้างนะครับยังทำไม่เสร็จนะครับ เป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อสมเด็จนะครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมรุ่นแรกนะครับ พี่ก็บอกว่าก็มีหลายคนนะครับ อยากจะได้รุ่นนี้นะครับ ก็หาไม่ได้แล้วนะครับสำหรับ รุ่นแรกนะครับ ครับ ก็พุทธศิลป์สวยงามทีเดียวนะครับสำหรับ สมเด็จ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมองค์นี้นะครับ เลื่อมกรอบไว้นะครับ คงสภาพเดิมนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านเข้ามาใหม่นะครับ สำหรับ FC นะครับก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่เข้ามาชมทุกคลิปนะครับ มีคำติชมเข้ามาครับ ก็จะพยายามแก้ไขนะครับ ขอบคุณอย่างสูงนะครับที่ติชมนะครับ ก็จะทำการแก้ไข ในตอนต่อไปนะครับ ทีนี้วันนี้นะครับไม่ได้นำไมค์มานะครับ ก็ขออภัยนะครับ เสียงอาจจะไม่ดังนะครับ อาจจะ เสียงอาจจะ เบานะครับต้องขออภัยที่ด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ฝนตกหนักนะครับ มาหาพี่แกสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็มัวแต่คุยกันอยู่นะครับเลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับก็ต้องรีบทำนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ อยากจะ ชมองค์จริงนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับก็เดี๋ยวจะแจ้งให้พี่เขาทราบนะครับว่านัดกันชมกันได้ที่ไหนนะครับ ก็ เป็นพระเครื่องที่สวยงามทีเดียวนะครับสำหรับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนื้อสมเด็จตรงนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นแรกนะครับ เมื่อสักครู่พี่แกก็ยังพูดไม่จบนะครับก็เลยทำคลิปซะก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ พี่ก็ ไปที่ห้องนะครับไปเอาพระเครื่องมาลง ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับหลายองค์ทีเดียวนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปพระเครื่องนะครับ ของช่องประภาสขาพิมายนะครับ แล้วก็ขอฝากช่องภาคสตูดิโอด้วยนะครับ ก็เป็นช่อง ทั่วไปนะครับ ก็มีอยู่2ช่องนะครับช่องนี้ประภาสขาพิมายนี่ก็เป็นช่อง พระเครื่องนะครับลงพระเครื่องให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แต่สำหรับช่องภาคสตูดิโอนะครับก็เป็นคลิป ทั่วไปนะครับ หลายๆอย่างนะครับมาลงให้เพื่อนได้ชมกันนะครับสาระมั่งไม่สาระมั่งนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้แล้วนะครับองค์นี้นะครับพระ องค์นี้แท้แน่นอนนะครับ 1,000,000%นะครับ ก็สวยนะครับองค์นี้นะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะทำคลิปสั้นๆนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ